วันนี้ตื่นขึ้นมาตั๊กก็จะมาทำทอดเอ่อซี่โครงหมูกินนะคะเราก็ตัดให้มันเป็นท่อนๆตามข้อของมันเลย แล้วก็ตำกระเทียมใส่นะคะ ใส่ด้วยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ ซอสซีอิ๊วค่ะ ทุกคนตามด้วยรสดีนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ทุกคนพริกไทยป่นนะคะ ทีนี้ก็ขยำขยำนะคะ หมักไว้มันเข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ พี่ๆตั๊กก็กำลังทำอาหารนะคะ พี่ๆเขาก็มาดูงานนะคะตั๊กก็จะเทพื้นข้างนอกก่อนนะคะ ก็มาคุยตกลงราคากันนะคะ พี่เขาก็จะไปซื้อไอ้นี่ไวเมดมาวางก่อนเทพื้นนะคะ ทุกคนหลังที่อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เทพื้นแต่ว่าจะเทข้างๆก่อนหลังข้างๆก่อนเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ ทุกคนเที่ยวก็อยากเที่ยวนะคะ บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ ปวดหัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้นะคะ ก็จะสั่งปูนมาเทนะคะ ทุกคนจะเอ่อสี่คิวนะคะ พี่ๆเขาก็ปรับดินรอเลยพี่ช่างนะคะตอนที่ทุกคนเห็นตักไปแบบไปหลายประเทศนะคะ ทุกคนตอนนั้นก็คือยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าห้าเดือนแล้วนะคะ ที่แบบไม่ได้ไปไหนเลยจะได้บ้านหลังที่สามแล้วนะคะ ทุกคนถ้าได้อีกหลังนึงก็เป็นห่างกันประมาณกิโลนึงนะคะสองหลังนี้ตักก็จะปล่อยเช่าทั้งสองเลยที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนั้นเหมือนเราใช้ชีวิตแบบไม่ต้องการอะไรอยากเที่ยวอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้มันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างธุรกิจกับเที่ยวแบบศูนย์เปล่าเฉยๆนะคะพี่ๆถ้าเสร็จจากพวกนี้แล้วนะคะตักก็จะไปเที่ยวแบบเต็มที่นะคะแต่ก็เสียใจเหมือนกันนะคะ เวลาที่พูดออกไปในคลิปนะคะ ว่าจะไปนู่นไปนี่แต่ว่าไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าด้วยเหตุผลนี่แหละค่ะ ทุกคนตักต้องเอาเงินจากส่วนที่จะไปเที่ยวมาลงที่บ้านหมดเลยนะคะ แล้วก็หมดไม่ใช่น้อยๆด้วยนะคะ ถ้าแค่หลังเดียวนะทุกคนมันได้อยู่นะคะ มันคงเสร็จไปแล้วนะคะ แต่อันนี้พอหลังนึงเสร็จก็ต้องมาทำอีกหลังนึงเดี๋ยวก็จะได้อีกหลังนึงก็ต้องต่อเติมครัวข้างหลังอีกนะคะ ตักเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าแบบได้พูดอะไรไปแล้วทำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเวลาหลายคนมาถามว่าน้องตักจะไปประเทศไหนต่อไปอะไรแบบนี้ตักก็ชอบบอกว่าจะไปนู่นจะไปนี่แล้วไม่ได้ไปนะคะ ตักเองก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเสร็จพวกนี้แล้วนะคะ ก็จะไปแน่นอนนะคะพี่ๆเมื่อถึงเวลามันก็คงได้ไปเองแหละนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ พอพี่เขาปรับหน้าดินเสร็จแล้วมันก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบไม่เหมือนหลังนั้น ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นป่าสีเขียวอยู่หลังบ้านเลยนะคะ เทพื้นก็จบนะคะ ทุกคนตักจะได้ไม่ต้องมาทำคลิปถางหญ้าให้ทุกคนดูนะคะ ทีนี้ตักก็จะทำท่อลอยนะคะ เพราะว่าแบบกลัวน้ำแตกด้านล่างแล้วมองไม่เห็นนะคะ ตักเคยเห็นคนในหมู่บ้านจ่ายค่าน้ำเดือนหนึ่งห้าพันเลยนะคะ ท่อมันแตกข้างล่างค่ะ ทุกคนแล้วก็แบบทำจะทำซิงค์แบบต่อครัวข้างหลังให้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ก็นั่นแหละเรื่องเงินเหมือนเดิมนะคะพี่ๆตอนนี้ต่อท่อระบายกับเทพื้นก่อนนะคะ แล้วก็ทำท่อลอยนะคะ พอวางไวเมดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ